อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ14ครับ
เยสเสียงกำลังแตกสาวเลย
ไม่ใช่ครับพี่
ไปไม่ไปไม่ต้องไปพี่คอมเลย <laughs> เงยพี่
เออ ไม่ได้ดู
<laughs>
ฮะ กูเกลียดเสียงหัวเราะมึงว่ะ ชื่อตัด
ใช่ชื่อตัด
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ14ครับ
เยสเสียงกำลังแตกสาวเลย
ไม่ใช่ครับพี่
เฮ้ยรถสวยจังวะเดิมๆเดี๋ยวพี่ออกก่อนแม่งฝนมันตกวะพี่ไม่ชอบ จะรอหรือจะวิ่งงานอะไรดีวะวิ่งตู้หรือวิ่งพ่วงดีวะเรา เซียนคันเร่งมากเลย
save มึงพี่ save เก็บไว้ก่อนอะไรพี่เกมมันอัปเดตเหรอพี่
อัพอย่างมันยังไม่ได้อัพเลย
อัพแล้วเมืองสองตอนแรกปั๊มนี้ตรงปั๊มนี้ยังไม่มีไอ้นี่เลย
ไม่มีอะไร
ที่ยังไม่มีที่ซ่อมรถเลย
ที่ซ่อมรถมีด้วยเหรอวะมันมีตั้งนานแล้วไอ้หนู
ดูรถอะพี่ไม่รู้ผมเพิ่งมาเล่นอ่ะ
โอ้โห
ผมเพิ่งเห็น
ตายแล้ว เคยสังเกตอะไรบ้างวะเนี่ย
ไม่เคยพี่
โอเค เดี๋ยวขัดรถก่อน
แต่ ผม100%ว่าผม จำทางได้ นิดนึง
ใช่เหรอถ้าไม่ดู GPS ขับได้ปะ
โอ้ได้อยู่ มั้ง
ขี้โม้
ผมก็ต้องขับไปเรื่อยๆพี่ถ้ามันจำเส้นทางได้ถ้าจำได้ก็ไม่ต้องดู GPS แล้วพี่
มา เอาตู้หรือดัมดีเอ้ยตู้หรือพ่วงคู่ดัมอะไรล่ะ
ได้หมดเลยพี่
เองเอาอะไรมาสกินตู้อะไรมา
ตู้เย็นมาพี่
ตู้เย็นมันมีด้วยเหรอวะมันมีแต่ตู้ทำความเย็นตู้เย็นมันเป็นตู้อยู่ในบ้านไม่ใช่ตู้เย็นเอามาไว้วิ่ง
ไม่ผมขี้เกียจเรียกเยอะ
กูเลยอยากชอบเลยนู่นไปบริษัทนู่นแหละตรงที่เองอยู่อ่ะ
โอเคพี่เดี๋ยวถอยหลังเข้า
เฮ้ยอายุ14เท่ากันเลยวะ
มันไม่ใช่อะ
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14
พี่จะเป็นเสกโลโซอ่ะ
เฮ้ยไม่อยากไม่เอาไม่อยากเป็น
อย่าเข้าคุกนะพี่
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันมี10,100อ่ะพี่กับ 9,000
นะ แล้วแต่เองเป็นคนเลือกอะให้พี่ให้เองเป็นคนเลือก
ผมเอาเงินเยอะพี่
โอเคพี่เพิ่งไปดาวน์รถตัวนี้มาเลยเนี่ยตัวเตี้ยมาเลยเนี่ย
พี่ไปทำมา
ซื้อสดด้วย ปกติพี่มีแต่หลังคาสูงไง
ไม่เชื่อหรอกพี่ทำเอง
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยแค่
พี่ทำเอง รู้
ไม่ใช่หมายถึงรถไวโวตัวเตี้ยพี่ไปซื้อมา
ใช่เหรอ
เออเนี่ยไงก็เนี่ย ก็ปกติพี่มีคันหลังคาสูงอะกี่กิโลอะ
ผมอยากลองเอาไอ้เนี่ยหลังคาสูงมาใส่อะ
สวยดิ ไม่ลองอะเอากี่กิโลลูกพี่
11,100พี่
11,100อะไรมันเงินนั่นน่ะ
ใช่พี่
ระยะทาง600กิโล ไอ้ตาวตัส
น่าจะใช่
เอ็งเอาตู้อะไรมาวะ โอ้โหตู้ใครอะ ไม่ใช่ตู้กูด้วย
ไม่รู้พี่ผมเห็นเขาแจกผมก็เอามาพี่
ตู้กูแจกเยอะแยะในช่องไม่ใส่ สวยๆทั้งนั้น
เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวไปเอาของพี่มาแล้ว
เวอร์ไปออกเลยเหรอ อ๋อยังไม่ออกกูนึกว่าออกเวอร์ไป โอ้โห
โอ้โห
ว่าทำไมคันตัวเพิ่งอาบน้ำมา
พี่อาบน้ำไม่ไอ้นี่เปล่าไม่ได้ถูสบู่เปล่า
ไม่รู้ได้ไงถามหน่อย
พี่บอกคันอะ
จะอาบเพื่ออะไรวะ หรือว่าพี่แพ้ทุเรียนพี่กินทุเรียนเมื่อกี้
ไม่น่าเป็นมั้งพี่
อ๋อเหรอไม่น่าเป็น เฮ้ยไอ้บ้านหลังนี้มันเข้าทางไหนวะ
เอ้า อะไรพี่ ออกมาปุ๊บส่งเลย
อะไร
ส่งเลยเหรอ
เวอร์ไปไม่ใช่บ้าอะไร
จริงพี่มัน <laughs> ที่ส่งของอยู่เนี่ย
ไม่มี เอ็งลองส่งดิอะ
มันไม่ขึ้นกล่องมันไม่ขึ้นรูปกล่องเลยอะพี่แต่เส้นทางมันเลี้ยวอย่างเนี้ยมันอ้อมมา
เออมันอ้อมเฉยๆไอ้ เอ็งอย่าหลอนดิ
ไป ไปเมืองอื่นขึ้นมาส่งเมืองหนึ่ง ฮะ
โอ้โหรถสวยจัดเดก้า2 คันเฮ้ยไปไม่รอเลยรอกันก่อนดิเฮ้ย
อ๋อเราโทษพี่โอ้
ตั้งแถวก่อนตั้งแถวก่อนทำทรงก่อนลำก่อนดิ
โอเคพี่โอเค
แสดงว่าไม่เคยเล่นกับพี่นะเนี่ย ใช่ไหม
เหลืออะไรพี่ไม่ค่อยได้เล่นกับพี่
หมายถึงเองไม่ค่อยได้เจอพี่ใช่ไหม
ผมมี ไม่ได้เล่นเลย
ลา
ครั้งแรกเลยพี่
โอเค
ใช่
ชิดเส้นขาวชิดเส้นขาวเหยียบเส้นขาวล้อนึงอ่ะ
อ๋อ
ให้ไว
ต้อง roleplay ด้วย
เออ
roleplay ด้วย
เล่นกับพี่ต้อง roleplay ไม่งั้นพี่เตะออกดิสนะ
โหไม่ดีไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีไม่มีเพื่อนเล่น
เร็วเหยียบเส้นขาวข้างนึงอ่ะ ตีไฟผ่าหมากด้วย
โอเคพี่
เดี๋ยวรถคันหลังเห็นเดี๋ยวมันไม่นี่ไง
เหยียบเส้นขาวมาเลยนี่หว่าเรา
เออแล้วก็จอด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  จอดดื่มกาแฟก่อนแป๊บนึง
สวัสดีจ้า
เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยเสียงดังจัดเลยเงียบดิ
โอ้โหอย่างนี้ต้องเล่น อย่างนี้แอบเอาโทรศัพท์เล่นในห้องเรียน
จะเรียนก็เรียนไปเด็กน้อย คนก็กำลังทำงานกันอยู่ โหเดก้าสองคันยังรอ แอคอาร์ตสมาร์ทด็อกจ้ะ
ออกเลยพี่
เองไม่โหลดหน้าลงอ่ะโหลดไม่เป็นอีกกูว่า
ออกเลย โหลดเป็นพี่
อ๋อชอบหน้าเชิดเหรอ
ชอบเดิมๆพี่
ชอบ เดี๋ยวเองเอากาแฟป่ะเดี๋ยวพี่เอากาแฟก่อน มินิมาร์ทอยู่ไหนวะ
โอ้
เอากาแฟ <laughs> เมื่อกี้ใครเข้าดิสมาวะ
โอเค นนท์อะไรไม่รู้พี่
อ๋อไอ้นนท์ เสียนนท์เสียนนท์
นนท์เอง
อุ้ยพี่แพ้ทุเรียนแน่เลยว่ะทำไมคันๆวะ
เกาเลยพี่
กูรู้อยู่ มันยิ่งเก่ายิ่งแพ้ไม่ใช่
ไม่ใช่เกาตูดนะพี่
อะไรอ่ะ เอาเองไม่ได้เรียนเหรอ
เรียนพี่
เอาเรียนแล้วมาเล่นได้ไง
ผมป่วย
อ๋อลากิจ
ตามจริง ตามจริงเล่นเกมอยู่บ้าน
เฮ้ยมันขัดล้อตรงนี้ได้เลยนี่หว่า
อะไร
สุดจัด
ฟัง
โคตรไกล
พี่ ไป
อย่าบอกว่าสายยางถึง
พี่วุฒิ
สายยางกูถึงแน่เลยเนี่ยเฮ้ยถึง สายยางถึงปะวะฉีดรถ
โม พี่วุฒิโมโหแล้วใช่ไหมพี่
โอ้ยสายยางไม่ถึง
พี่พิมพ์ว่าพี่วุฒิโมโหแล้วนะ
เออ บอกกูข้างละบอกเงี้ย โอ้ยล้อเงาว่ะไปขัดล้อตอนไหนวะเนี่ย
พี่ว่า
เฟี้ยวจ้ะ
คุณรถล้อโคตรเงาเลยพี่
สายยางไม่ถึงไอ้น้องพี่ลองแล้ว มันขัดได้อย่างเดียว สายยางไม่ถึงเอง
เครื่อง
ไม่เชื่อเองลองดิ มัน
เครื่องปั๊มก็ไม่มีสายน้ำนะพี่
เอ้ย มันมีอยู่บลูทูธอะ ไม่ถึง เห็นไหมมันหลุด
เฮ้ย
มันตึงเกิน เอง
บ้าน่า
ต้องยกปั๊มขยับเข้ามาใกล้ๆอะ
เดี๋ยวผมลากไป
มันลากไม่ได้ เองก็ถอดห่างเองก็ขับหัวลากเองไปซิเพราะห่างเองขัดแล้วไม่ใช่วะ
นี่ไงพี่
เออดิถึงไหมน่ะ
มือพี่เขานานจังอ่ะกดตังค์แล้วน่ะ
ไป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 แล้วเหรอเองจะไปล้างรถใช่ไหมเออไปก่อนไปก่อน
เลยไฟท้ายเปิดผ้าหมากอยู่ไหมพี่ถอดหางแล้ว
เปิดดิมันค้างเลย แต่ทีนี้มันก็จะบั๊กละพอเองดับปุ๊บ แต่เองต้องเปิดผ่าหมากมาต่อพ่วงนะ ถ้าเองปิดมาต่อปุ๊บมันจะบั๊กเลยมันสลับกันอะ พี่ว่าจะเอาเดก้าไปติด
ใช่
อะไร
ไฟบักเหรอ
เออเองต้องถอดเองต้องปิดสลักเอ้ย
ไม่บัก มันปกตินะพี่
เอาเหรอโอเคพี่ตาถั่วเอง
เออป้ายทะเบียนพี่ทำเองปะเนี่ย
ทำเองดิทำไมอะ
888
สวยปะล่ะ
เลขโคตรสวย
ตองแปดตองแปด
ดูทรงน่าจะแวะ
ฝนมันจะตกไม่ใช่หรอกฝนมันจะตกกูรำคาญเสียงฝน
ผมก็รำคาญพี่
ไม่ได้ถาม
อ้าว เอ้ยทำไมรถมันอืดจังวะ
เฮ้ยหน้ารถพี่ไอ้หนูเรียบร้อย เรียกประกันด่วน
ล้อ ไม่เมื่อกี้ล้อฟรีเลยพี่ตอนถอยอ่ะ
อะไร50 50วิ่ง50
นี่แหละนี่แหละเปิดโหมดค้างไอ้เนี่ย
วิ่ง50วิ่ง50
อืม
ไปเลยเพื่อนเลิฟ คู่หูคู่สหาย
โอเคเพื่อน
โอเคจัดไป พี่ปิดชื่อก่อนพี่ไม่ชอบแสดงชื่อ50นะ
ก็50พี่
โอเค
56
มันล็อกคันเร่งได้อยู่
เอ้า
เฮ้ยมือใหม่หัดขับปะเนี่ย
มัวแต่มองหลัง
คนอย่าง งูเลย กูจะรั่ว
ไปพี่ เมื่อกี้ผมมัวแต่มองข้างหลังไงกลัวแซงกลัวพี่หาย
กูพี่จะหายไปไหนวะ กูจะรั่ว เองขับรถให้ตรงเหอะเองอ่ะ
โอ้พี่ต้องดูตอนผมขึ้นเขาโคตรเนียบเลยพี่
เออห้ามทับเส้นเหลืองนะ ขี่ให้ตรงช่องห้ามทับเส้นเหลือง
ผมมองแต่กระจกล่างเลยพี่ตอนนี้
เอาดิเอาดิ อะไรเองขับในรถเหรอ
ใช่พี่
โอ้ ลำแนมวะ
เอา
หยอกหยอก
หรือว่าให้ผมเปิดกล้องบนแล้วมองข้างหลังหาพี่อะ
เองจะมองหาพี่ทำไมเองก็มองทางไปสิเพื่อนเลิฟ
ไปเพื่อน
เออ ขับไปเลยเพื่อนอ่ะมองแต่ข้างหน้าไม่ต้องมองเราหรอกเราก็ขี่ตามตูดเองอยู่นี่แหละ
ทำไมรถ ทำไมรถมันมองทำไมรถมันเป๋ขึ้นเรื่อยๆวะพี่มาทางเส้นเหลืองอะ
ห้ามเหยียบเส้นเหลืองนะสอบให้มันผ่านหน่อยบริษัทวุ่นวายเราเนี่ย
โอเคพี่
กูบอกอย่าเหยียบเส้นเหลืองก็ค่อมเส้นเหลือง
พี่
คนอื่นเขาทำได้หมดนะรู้ตัวมันมีเองเนี่ยอยู่กับพี่เนี่ย
ไป ไม่ถึงแล้วพี่ไม่ถึงแล้วครับพี่ไม่เชื่อผมคันอื่นอ่ะพี่มา แต่ละตอน ไหน
<laughs>
ไม่ปาดไปปาดมาพี่
ขี่ให้ตรงๆไม่ตอนนั้นมันไม่ได้อยู่กับพี่ไง ถ้ามันอยู่กับพี่มันขับอีกแบบนึงไงเองไม่เคยเห็นตอนพวกมันขับอยู่กับพี่
อ๋อเดี๋ยวให้ โอ้พี่เชื่อไหมว่า roleplay เนี่ยแม่งโคตรซิ่งกันเลยพี่โอ้ยโอ้ยรถกระตุกรถกระตุก รถกระตุก
ขับดีๆขับดีหน่อยโอ้โหตายเลย หัวหน้างานไม่จ้างเลย
พี่ต้อง พี่ต้องคุมผมเนี่ยพี่ต้องคุมผมแล้วพี่ต้องมานั่งข้างๆผมแล้ว
ยังไงวะ ตีคู่เลยนะมัน เอาห้ามซ้อนเอาห้ามซ้อน ห้ามซ้อนห้ามซ้อนนะห้ามซ้อน มันขี่ 50ขี่50จริงเปล่าวะเนี่ย
อ๋อแล้วทำไมพี่ไม่ เอา50จริงพี่
ทำไมมันเร็วกว่าพี่วะ เนี่ย 50แล้วเนี่ย
โอ้พี่ ปรับหัวสูงอะพี่ขับอะไร
อะไรอ่ะขับลายอะไรขับให้มันให้มันตรงลายหน่อยดิ <laughs> เรียบร้อย
ใช้เบี้ยว ขับแล้วเบี้ยว
เอา
ไม่ได้ใช้พวงมาลัย
ทำไมไม่ใช้พวงมาลัยวะ
ผมใช้ปุ่มกดซ้ายขวา
โอ้โห ถ้าอยากให้นี่ก็เอียงซ้ายเอียงขวา
โอ้ย
โอ้ยถอนต่อถอนเกียร์ก่อนแป๊บนึงอึ๊บ
ทำไมพี่
เอารถมันอืดรอบมันต่ำ พี่สับเกียร์เองเนี่ยเอไม่ชีไม่ได้ขับเกียร์ออโต้
ไม่รู้ ผมก็เหมือนกัน
ไม่ได้ถาม
เอา
ขับให้มันตรงนี่นะ เอาตัวเองให้รอดก่อนดินะ
ตรงนะเมื่อกี้ก็ตรงนะ
เออนั่นแหละ สวยงามเพื่อน
สวยสวยงามด้วยแป๊บเดียว โฆษณามา
เย็ดเคไปต่อไปต่อโอ้รถไปเร็วจังอะ
เอาโฆษณาผมมันไม่ได้ดูแบบไอ้เนี่ยพี่มันไม่ได้ดูแบบเป็นภาพขยับแบบมีมันเป็นภาพนิ่งแล้วมันก็ให้กดกาบาทเลย
เราวะ ไปไปไปกี่กิโลวะ800
โอ้ย รถอืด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 
เรียบร้อยถอนต่อ เรียบร้อยดึงเบรกมือเลยถอนเกียร์เลย ขออนุญาตขออนุญาตเอากูก็เหมือนกันว่าแต่คนอื่น ชิบหายแล้วอ้าว
อ๋อ ทำไมมันทำไมมันขึ้นที่สูงดันเกียร์หนึ่งเข้าได้วะพี่
เอาก็เกียร์ต่ำอ่ะ เกียร์สองน่าจะไหวอยู่มั้ง
ทำไมมันไม่มีระบบล็อกถนนมาให้วะ จะได้ไม่ต้องปาดซ้ายปาดขวา
บ้า เองต้องฝึกขับพวงมาลัยเว้ย แล้วเองก็จะเซียนเพื่อน
โอเค เลี้ยวนี่ต้องเปิดไฟเลี้ยวอีกเอา
เปิด เดี๋ยวไม่รู้คันหลังโอเค อย่าผิดกฎไม่เอาไม่เอา เผื่อรถตามหลังมาคิดว่าไม่เลี้ยวทำไง
คิดว่าไม่เลี้ยวเขาพุ่งมาเลยพอเราเลี้ยวปุ๊บ กระจาย
จะเลี้ยวจะส่งซิกอะไรก็บอกด้วยผ่านไฟเลี้ยวอ่ะ ตบซ้ายขวาตบเป็นไหมอันนั้นมันตบซ้ายอย่างเดียวตบซ้ายขวาให้ดูหน่อยดิ มันไฟฉุกเฉินตบซ้ายขวาดิ อย่างนั้นแหละสเต็ปอ่ะ ไปไปไปเลิกเล่น ว่าตกเขาเล่นไปเล่นมาเนี่ย
อืด อืดอืด22 23ละ
ถือว่าใช้ได้อยู่ตก
โอ้ โอ้รถเป๋
ขี่ไปขี่มาก็ล่วง หน้าผาเนี่ยเลยข้างๆเฮ้ยไม่ตีไฟเลี้ยวอ่ะ
อีพี่ยังไม่เห็น
อะไร อะไรสายตาสั้นโทษที
อันนี้รถมันวิ่งกี่เลนเนี่ย
เองก็ดูสีเส้นเหลืองมันก็อีกฝั่งนึงไง ของเราก็ขี่ได้เนี่ย
มัน
เลนเราเนี่ยเลนมันกว้างเนี่ยเลนเราเนี่ย
อีกเลนหนึ่งมันแคบ
ไม่รู้เหมือนกัน วิ่งเท่าไหร่วะเนี่ย
ใช่พี่
เองอะ
ธรรมดา
กูถามว่าวิ่งเท่าไหร่ไม่ได้วิ่งธรรมดา
ต้อง วิ่ง50นะพี่
ล่ะ
ใช่
อยู่ขี่คอมเลนอยู่เอา
ไปก็ไปไม่ไปไม่ต้องไปพี่คอมเลย มันมีอาจารย์คอยสอนอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ อันนี้แค่รองประธานนะอย่าให้ประธานมานะ
ใครเป็นประธานพี่
ประธานเชฟหัวหน้าเชฟ หัวเราะเหมือนเคยเห็น
<laughs>
หัวหน้าเชฟฮะน้องไอ้น้องเชฟอะนะ
เออ
ที่ชื่อเชฟอะไร
เคยเล่นด้วยกันเหรอ
เงยพี่
เออ อันนั้นประธานเลยนะหัวหน้าบริษัทเลยนะ
โอ้โหใช่เหรอ
เอออย่าไปล้อเล่นนะน่ะ
ผมป่า ป่าซ้ายป่าขวาพี่
เออหัวหน้าบริษัทเลยนะ ขี่ขึ้นบนหลังคาปั๊มก็ขี่มาแล้วเคยเห็นเปล่า ขึ้นไปได้ไงกูยังงงเลย
คนมันเทพ
หลังคาปั๊มนะขึ้นไปได้ไงอ่ะคิดดูดิ
คนมันเทพคนมันเทพคนมันเทพไงพี่
ว่าจะลองอยู่มันจะเป็นยังไงวะ มันได้ไงวะ
แล้วเราคือลองยูอ่ะพี่
ลองดูพูดผิดไม่ได้ได้ไงวะเฮ้ยทำไมต้องบูลลี่ด้วยวะ
เขมรเนี่ย
<laughs> พี่ไม่ใช่เขาพูดถึงเขมรแล้วก็เจ็บใจเขมรเลย วิ่งเท่าไหร่วะ พี่ต้องเร่งเครื่องตามเองละ
90ถ้าวิ่งตามถ้าวิ่งพี่จี้ตูดแล้วผมแล้วตัวเลขมัน อยู่เท่าไหร่นั่นแหละความเร็วที่ผมวิ่ง
พี่ก็ปรับซ้ายขวาพี่ก็ขี่ตรงดีอยู่นะทำไมเองไม่ตรงวะ อ๋อเดี๋ยวโดนตำรวจอยู่ต่อหน้าไม่เห็นไง
โดดตายพี่ผมเห็นมันยืนอยู่กับพี่มาหลายรอบแล้ว
จ่าเฉยไม่รู้จักกับจ่าเฉย
<laughs> มันก็เฉยเกิน
<laughs> ตรงหรือเลี้ยวโอเคตรง อุ้ยขึ้นเขาว่ะดูจากทรงแล้ว
เปิดไฟเล่นๆเปิดไฟเล่น
เหมือนเหงา
ๆทำไมผมเหมือนผมเห็นไอ้เนี่ย ไอ้รูปไอ้สามแฉกที่มันติดกับล้อของแต่งล้อพี่เหมือนมันเบี้ยวเลยมันเป๋ไปมาเป็นเลขแปดอะพี่
เหรอ
ใช่พี่
มันจะเบี้ยวไงวะ
เออ โฆษณามาอีกแล้ว ของพี่อ่ะอื่นแล้วจอดอยู่อีกนานอ่ะ
เออมาแล้วมาแล้ว ตู้ด่วนเลยมาตู้ด่วนเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เออใครมีคนเข้ามาแล้ว
มาตู้ด่วนตู้ด่วน
ภูเขาวิ่งเท่าไหร่ครับ
วิ่งเลยด่วนเลย
ไม่ได้ดิโอ้ 80ดีพี่
เอา 50 50 50 50
80 50ก็ได้โอเค
80มันเร็วเกินวะ
แต่คิดว่า ให้เดาผมวิ่งเท่าไหร่
60
ไม่ถึง
55
55
บอกให้วิ่ง50วิ่ง55ขัด
<laughs> พมากไม่ปิดด้วยเป็นไงอ่ะ
วิ่ง50นะ50หรือ55น่ะ
55พี่
อ๋อ55ก็55เอาแล้วแต่เอง ขึ้นเขาว่ะขึ้นเขาว่ะ เว้ยตู้แช่ ตู้แช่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 
คนพม่าพี่ ไม่ใช่ ขนพเอ้ยขนคนกะเหรี่ยงพี่
ฮะ
ขนคนกะเหรี่ยงพี่แอร์ไม่ได้เปิดเลย กะเหรี่ยงอยู่ในตู้พี่
อ๋อ กูจะเก็ต
อืมไม่ get พี่เคยเห็นสไปเดอร์แมนปะ
ฮะ
แล้วพี่เคยเห็นรถสไปเดอร์แมนปะ
ฮะ
<laughs> พี่อยากเห็นไหม
ฮะ
โอเค ไม่ต้องดู
<laughs> ก็กูรู้ไงว่าเองจะทำอะไร
ทำอะไรพี่
เองจะผาดโผนใช่ไหมล่ะ
ปีนเขาพี่
ใครเข้าดิสมา
เมื่อกี้พี่ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่ได้ดู
<laughs>
ฮะใครเข้าดิสมาเมื่อกี้เนี่ย
พี่ พี่ พี่
กูไม่รู้
พี่
ไม่รู้ไม่รู้
พี่ พี่ล้อฟรีเลย
ทำไงอะ
ทำใจ
เรียบร้อยเกม
มาพี่ผมถึงหน้างานแล้ว
ก็เป็นซะอย่างเงี้ย
ผมถึงหน้างานแล้ว แล้วเอา
อุ้ยเดี๋ยวภาพโคต
แล้วใครมาอีก
รสวยเลยวะ
มีคนมา มีคนเข้ามาแล้วพี่
รอ
มีเพื่อนมาเล่นด้วยแล้วพี่
โอ้ my god เดก้า
<laughs>
กูเกลียดเสียงหัวเราะมึงว่ะ เพื่อน
พี่อย่าดิ
ไปแล้วงานด่วนแล้ว เหลืออยู่
งานด่วนงานด่วนอะไรพี่ตุ่มติดล้อเนี่ย
คนเดียวเนี่ยไม่ได้โอ๊ย เกือบ
ล้อผม ล้อผมนูนออกมาพี่มันเป็นตุ่มอะ
เออปล่อยมัน
ยางบวมอะพี่ พี่อยู่ไหนเนี่ยผมรอพี่อยู่หน้างานแต่ทำไมพี่ช้ายังเนี่ย
โทษโทษโทษน้องโทษโทษ พี่มัวแต่ลำอยู่
โอ้โห น้องน้องน้องติดใบเอ้ยไอ้นี่ ไอ้เนี่ยที่กั้นข้างทาง
อุ้ยยกล้อได้ด้วยว่ะเด็กอะ
พี่ก็ไม่มา งั้นผมส่งก่อนนะ
เฮ้ยส่งความกันดิ
โอเคผมจอดรอ
<laughs> ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว มาแล้วจ้า
อ๋อน้องเตอร์เนี่ยพี่เตอร์เข้ามา
เตอร์ไหนไม่รู้จักเติ้ล
ไม่รู้โปรไฟล์ไฟเอ็ม
มาแล้วจ้า เบรกดึงเบรกมือแม่งเลย นี่เบรกอยู่แน่นอนดึงเบรกมือ โอ้แป๊บเดียวรถเปื้อนวะ สุดจัดประหลัดบอก รอด้วยรอด้วยแป๊บนึง
A17K หลักบ้างไหมอะ
ไปดิ เอา เพื่อน เรียบร้อย
ไอเพื่อน
ไปดิ เรามาแล้ว
แป๊บนึงเพื่อน พิมพ์ตอบเขาก่อน
ตอบอะไรวะเฮ้ยทำงานอยู่เฮ้ยเล่นโทรศัพท์ได้ไงอะ
ว่าร้านนี้ แป๊บนึง
กูเกลียดเสียงมันล็อกมึงคิดถึงเลย โอ้เลยอยากชอบ
เอ้ยถอยหลัง
เออดีหน้ารถกู เละ สองรอบละ โอ้โห เอานึกจะเบรกก็เบรกเอา ดีจริงๆ เออจะส่งก็รีบส่งเถอะ เสร็จแล้วพลักกันแล้วครับผม
ด่วนด่วนด่วน พี่เข้ามาเลยพี่